สวัสดีพี่น้องนะครับ มาเบิ่งครับบรรยากาศนะครับ แห่พระนะครับ ประเพณีสงกรานต์นะครับ บ้านคลองแล้งนะครับ อำเภอปากคาดนะครับ จังหวัดบึงกาฬเด้อพี่น้องครับ พอดีหนุ่มร้อยเอ็ดได้มีโอกาสมานะครับ พอมาเห็นขบวนก็เลยมานะครับ มาเอาภาพให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะ เป็นบรรยากาศสดๆ นะครับ ของการม่วนซื่นโฮแซวของพี่น้องทางบ้านคลองแล้งนะพี่น้องเด้อนะครับ นะครับ เอาเป็นประเพณีนะครับ แห่พระสรงพระนะครับ ทางพี้เพิ่นสิบ่ไปสรงวัดนะครับ เพิ่นก็จะเอามาให้พ่อแม่พี่น้องได้สรงกันทางนะครับ ทางถนนนะครับ ของหมู่บ้านนะพี่น้องเด้อนะครับ นะครับ เบิ่งกันบรรยากาศนะครับ ครับ เป็นบรรยากาศนะครับ เอานานทีปีหนจะได้มาพ้อประเพณีการแห่พระนำหนุ่มร้อยเอ็ดนะครับ เป็นบรรยากาศที่น้อยนักน้อยหนาที่ได้เห็นนะครับ เอาบ่น้อยแล้วหนุ่มร้อยเอ็ดเอ้ยนะครับ หนุ่มร้อยเอ็ดก็เพิ่งเห็นนะครับ เป็นประเพณีแห่พระนะครับ หนุ่มร้อยเอ็ดก็ได้ถ่ายทำให้เบิ่งกันจักนิดจักหน่อยตามสมควรตามเวลาละพี่น้องนะครับ ความม่วนความสนุกของคนพื้นบ้านเพิ่นนะพี่น้องเด้อนะครับ เบิ่งไปนำหนุ่มร้อยเอ็ดนะครับ ได้เท่าใดก็เอาตามนั้นละพี่น้องนะครับ ครับ ครับ นะครับ นี่คณะกลองยาวนะครับ เพิ่นมาแห่ม่วนนำกันนะพี่น้อง แล้วช่วงพากันไปแล้วครับ บรรยากาศนะครับ ทางบุญกับทางพระเพิ่นไปแล้วพี่น้อง ครับ ครับ หนุ่มเอกก็ไม่เบิ่งกันนะครับ ความม่วนความซื่นกันเด้อพี่น้องเด้อนะครับ นะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ให้หนุ่มเหลืองเด้อนะครับ กดซับสไครบ์นะครับ หรือกดติดตามให้หนุ่มร้อยเอ็ดเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เบิ่งบรรยากาศกันนะครับ หนุ่มร้อยเอ็ดกันมีภาพดีๆ มาฝากพี่ฝากน้องกันนะพี่น้องเด้อนะครับ นะครับ ความสนุกสนานของพี่น้องบ้านเฮานะพี่น้องเด้อนะ ภาคอีสานตอนบนนะครับ แถวบึงกาฬนะครับ แต่ก่อนเป็นจังหวัดบึงกาฬก็แยกออกมาจากจังหวัดหนองคายนะพี่น้อง แต่นี่เป็นโซนหนึ่งของจังหวัดหนองคายนะครับ เพิ่งแยกมาบ่กี่ปีนะพี่น้องนะครับ เพราะว่านะครับ เพิ่งแยกมาบ่กี่ปีเองนะพี่น้องนะครับ นะครับ ยาวกันไปนะพี่น้องเด้อนะครับ เป็นบรรยากาศนะครับ ม่วนๆ นะครับ นะครับ นักดื่มก็ดื่มกันไปครับ ขอบคุณหลายๆ นะครับ พี่น้องเด้อนะครับ เบิ่งกับหนุ่มร้อยเอ็ดนะครับ ความม่วนซื่นโฮแซวครับ ของหนุ่มร้อยเอ็ดนะครับ เอานะครับ เอาเบิ่งบรรยากาศพี่น้องกลุ่มเฮาก็นำกันก็ได้ครับ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณหลายๆ ครับ ม่วนนำกันนะครับ แม่ครัวก็มาม่วนกันนะพี่น้องนะครับ ครับ เอาสำหรับหนุ่มเล็กเอาครับ สนุกสนานมาให้เบิ่งกันนะพี่น้องนะนะครับ มาเบิ่งกับหนุ่มร้อยเอ็ดนะครับ เบิ่งเสียงกลอง ฟังเสียงกลองไปนำหนุ่มร้อยเอ็ดนี่ล่ะพี่น้องเด้อนะครับ นะครับ พี่น้องบ้านนะครับ บ้านคลองแล้งนะพี่น้องนะครับ ม่วน อันนี้เป็นประเพณีแห่สรงพระนะครับ แห่พระรอบบ้านสรงพระนะพี่น้องเด้อนะครับ สรงพระนะครับ
ครับ ขอบคุณครับ ครับผม สงกรานต์ ขอบคุณมากครับ มีความสุขหลายๆ นะครับ
ครับ ขอบคุณมากครับ เอาน้องชายน้องหล่าเพิ่นมาปะแป้งหนุ่มร้อยเอ็ดนะพี่น้องเด้อนะครับ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณหลายๆ นะครับ ครับ เป็นบรรยากาศนะครับ นะครับ เป็นบรรยากาศนะครับ ม่วนซื่นโฮแซวครับพี่น้องเด้อนะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์หนุ่มร้อยเอ็ดเด้อนะครับ เป็นบรรยากาศนะครับ ครับ เป็นบรรยากาศการนะครับ แห่ขบวนแห่พระนะครับ เอาหนุ่มเล็กจะถ่ายให้เบิ่งจักนิดจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ตามสมควรแก่เวลานะครับ นะครับ ครับ ความสนุกสนานนะครับ ของพี่น้องบ้านเฮานะครับ ประเพณีสงกรานต์ก็สิมีปีละเทื่อนะครับ ความสนุกสนานกันนะครับ นะครับ อันนี้เราเป็นประเพณีชาวบ้านครับ ก็สิวิถีวัฒนธรรมแต่ละหม่องแต่ละแบบก็สิแตกต่างกันไปนะครับ นะครับ อันนี้ก็เป็นบ้านนะครับ บ้านคลองแล้งนะครับ อำเภอปากคาดนะครับ จังหวัดบึงกาฬนะครับ อันนี้ก็จะเป็นวงมโหรีนะพี่น้อง เป็นวงมโหรีพื้นบ้านเฮานะครับ ที่มาเล่นโดยใส่กลองนะครับ ใส่กลองใส่ดนตรีประกอบนะครับ ตามแต่ประเพณีบ้านใดที่บันทึกไว้นะครับ เอาได้มาพี่น้องได้เบิ่งกันเด้อพี่น้องเด้อนะครับ นะครับ เป็นบรรยากาศนะครับ ลูกหลานสนุกสนุกนะครับ นะครับ ม่วนกันไปนะครับ สนุกสนานเด้อพี่น้องเด้อนะครับ นะครับ น้ำปานะก็มีคือกันละพี่น้องเนาะ ว่าอยู่ไสนะครับ เสียงดีๆ นะครับพี่น้องนะครับ นะครับ บรรยากาศเด้อพี่น้องนะครับ เอาละครับ อย่าลืมนะครับ เบิ่งรายการของหนุ่มร้อยเอ็ด อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หนุ่มร้อยเอ็ดเด้อนะครับ พี่น้องนะครับ ประเพณีทางปากคาดก็มีหลายรูปแบบนะพี่น้องเด้อ มีหลายรูปแบบหลาย ขอบคุณครับ สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณพี่น้องทุกคนนะครับ ที่ให้แรงใจกับหนุ่มร้อยเอ็ดนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หนุ่มร้อยเอ็ดเด้อนะครับ ความสนุกสนานกันนะครับ หนุ่มร้อยเอ็ดเขาบ่ได้เอาบาปนะครับ ก็ขอขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆ นะครับ ที่ให้กำลังใจหนุ่มร้อยเอ็ดนะพี่น้องเด้อนะครับ นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ เอาละครับ ครับ ขอนะครับ นะครับ ช่องยูทูบของหนุ่มร้อยเอ็ดนะครับ พี่โทษนะครับ ลืมกดแชร์นะครับ วันนี้สวัสดีครับ สวัสดีครับ